มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวเพิ่นมีเรื่องราวมาบอกต่อนะครับ ติดตามได้จากรายงานของอ้ายแคนบอกข่าวครับ
มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องครับ อ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ เอาอีกแล้วครับ มิจฉาชีพแอบอ้างชื่อผู้บริหารกรมบัญชีกลาง ตั๋วให้พี่น้องกู้เงินออนไลน์ครับ นางสาววารี แว่นแก้ว รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง เพิ่นเป็นโฆษกกรมบัญชีกลาง เพิ่นบอกว่าได้รับแจ้งจากประชาชนที่เข้าไปกู้ยืมเงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน ถูกมิจฉาชีพหลอกให้กรอกข้อมูลเอกสารส่วนบุคคล และก็ข้อมูลทางการเงินเพื่อกู้ยืมเงิน ซึ่งในขั้นตอนการถอนเงินจากแอปพลิเคชัน มิจฉาชีพได้แจ้งผู้เสียหายว่ากรอกเลขบัญชีผิด บ่สามารถโอนให้ได้ และก็ขออายัดจำนวนเงินชั่วคราว พร้อมจะส่งหนังสือแก้ไขการปลดล็อก และก็การยกเลิกการอายัดวงเงินในระบบ ที่ลงนามโดยผู้บริหารกรมบัญชีกลางให้กับผู้เสียหาย เอกสารนี้เป็นเอกสารปลอมครับ ผู้บริหารกรมบัญชีกลางบ่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการกระทำนี้ ฝากเตือนพี่น้องประชาชนสู่ผู้สู่คนอย่าหลงเชื่อ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง 02 270 6400 มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ